สวัสดีครับ พบกับรายการคนค้นดวงฮวงจุ้ยกับเสียงเพลง วันนี้นะครับเรามาคุยต่อในเรื่องของผลรวมของตัวเลขนะครับ ที่เรานำมาใช้กับเบอร์มือถือ เรามาดูกันครับ ความหมายของผลรวมเลข 1 ถึงเลข 9 มีดังนี้ครับ เลข 1 จะหมายถึงการงานจะก้าวหน้ามีความมั่นใจ เลข 2 หมายถึงได้แต่งงานคู่ครองดี คู่ค้าดี เลข 3 หมายถึง พ่อแม่ดี ครอบครัวดี หัวหน้าดี เลข 4 หมายถึง ครอบครัวการงานสำเร็จดี เลข 5 หมายถึง เติบโตช้าๆ อย่างมั่นคง เลข 6 หมายถึง ได้ขยายกิจการ เดินทางท่องเที่ยว เลข 7 หมายถึง ได้ลูกหลานดี ลูกน้องดี ได้รับการช่วยเหลือที่ดี เลข 8 หมายถึง ได้รับความรู้ มีบารมี มีคนนับถือ เลข 9 หมายถึง มีชื่อเสียง คนรู้จักกว้างไกล เอาละครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของตัวเลขกันนะครับ สมมุติเบอร์มือถือขึ้นต้นด้วย 081 141 2678 เรามาบวกกันครับ 3 ตัวหน้าเราไม่นับนะครับ เราก็จะเอา 7 ตัวหลังมาครับ ก็คือ 1 บวก 4 บวก 1 บวก 2 บวก 6 บวก 7 บวก 8 ครับ จะเท่ากับ 29 ครับ 29 เรานำ2ตัวนี้มาบวกกันครับ 2 บวก 9 เท่ากับ 11 ครับ ถ้ายังไม่ได้เลขตัวเดียว เราเอามาบวกกันอีกรอบนึงครับ ก็คือ 1 บวก 1 ก็เท่ากับ 2 ครับ สรุปครับ เลขผลรวมของคนใช้มือถือเลขนี้ ก็คือจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะครับ หรือว่าได้คู่ครองที่ดีนะครับ หรือทำธุรกิจได้คู่ค้าดีนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของการนำตัวเลข 7 ตัวหลังมาบวกกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ โชคดีมีเงินใช้ ปลอดโรค ปลอดภัยครับ